สวัสดีครับ ผมช่างอัฐวาซาบินะครับก็ มา ปาดบ่านะครับปาดบ่า ของฝา110ที่เรา เปลี่ยนหลอดวาล์วไปนะครับเปลี่ยนหลอดวาล์ว ID เสียไปอันนี้เราก็จะมา ปาดกันนะครับทีนี้ เนื่องจากมันจะไม่สนิทนะครับ เนี่ยมันงัดนะครับเรากดลงสุด มีอาการงัดนิดนึงนะครับนิดนึงโอเค เดี๋ยวมาเริ่มปาดกันเลยนะครับ เราก็เลือกแกนก่อน เราริมไป 4.96 แล้วก็ใส่แกน 4.96 ดู ก็จะพอดีนะครับพอดี ริม สอดแกนลงไปก่อน เนี่ยแกนลงไปเลย ก็ทำการหาศูนย์ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตหาศูนย์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกนลงลึกเท่าที่จะลึกได้นะครับในการหาศูนย์ของ แบบหาศูนย์ด้วยลม โยกแบบดูนะครับอิสระไหมนะครับ ขยับได้ทุกจุดไหมนะครับ ก็ขยับได้ทุกจุดแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วปล่อยไว้สักพักหนึ่งประมาณ 10-20 วิแล้วก็ล็อกได้เลย ล็อกข้างปิดลม ล็อกล่างนะครับ ล่างล็อกตัวนี้ อันนี้คือหาศูนย์เสร็จแล้วนะครับ การหาศูนย์ หาไม่ยากนะครับหาไม่ยาก ก็ขึ้นอยู่กับ แบบด้วยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะมาเริ่มขั้นตอนการปาดกันเลย 15 องศาก่อนเหมือนเดิมนะครับ ตั้งมีดก่อนนะครับตั้งมีดก่อน ถ้าไม่ได้เราก็ล็อก แล้วก็ ปาดเลย
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
ลูกค้าคือ ประมาณนี้นะครับ 15 องศา ต่อไปก็จะเป็น 60 องศา อันนี้ผมสะกิดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าดูเหมือนมันจะไม่ เอียงไม่เยอะนะครับ เอียงไม่เยอะ เอียงไม่เยอะก็ ไม่ต้องปาด 15 เยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจม อันนี้ผมจะปาดเลยนะครับ โดยที่ ไม่วัดนะครับ ดูด้วยกะกะด้วยสายตา ชึบมา อันนี้กะด้วยสายตานะครับ มาดูกันว่าจะแม่นไหมนะครับ ตำแหน่ง อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว นี่ ชัดเจนทุกมุมทุกองศานะครับ ความเงาเนียนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปก็เช็ควาล์วดูนะครับเช็ควาล์วดู ไม่แม่นก็ต้องได้ปาดใหม่ครับ โอเค ขอเอาบนลงนิดนึงนะครับ นะ45ค่อนข้างกว้าง นี่อาจจะปาดให้ดูแค่ตัวเดียว มันยังขึ้นบนอยู่นะครับยังไม่อยู่ที่กลางใบวาล์ว เลยต้องปรับใหม่นิดนึง งานฝางานละเอียดครับผม จะทำช่วยๆไม่ได้นะครับ งานที่ผมออกจากมือผมไปต้อง เป๊ะทุกใบ จะแม่นไหมนะครับ ตำแหน่ง อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว นี่ ชัดเจนทุกมุมทุกองศานะครับ ความเงาเนียนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปก็เช็ควาล์วดูนะครับเช็ควาล์วดู ไม่แม่นก็ต้องได้ปาดใหม่ครับ โอเค ขอเอาบนลงนิดนึงนะครับ นะ45ค่อนข้างกว้าง